สวัสดีค่ะ 同学问好 สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อมีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราซื้อนะคะ จะมีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ มาฝากเกี่ยวกับวันสำคัญของประเทศจีนด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้จะเป็นการขึ้นบทใหม่ของนักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนค่ะก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ นักเรียนดูสไลด์นี้กันก่อนนะคะ สไลด์นี้ออกเสียงว่ายังไงคะ สไลด์นี้ออกเสียงว่า快乐学汉语很好快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ ชื่อบทของนักเรียนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นั่นเองนะคะคำว่าสัตว์นะคะ ในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าต้งวู่ ต้งวู่หนังตอนที่เราซื้อชี้อยู่ที่สไลด์นะคะต้งวู่แปลว่าสัตว์นะคะ นักเรียนลองออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ต้งวู่ เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะต้งวู่แปลว่าสัตว์นั่นเองนะคะ นักเรียน ทีนี้นะคะวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องเตรียมหนังสือทั้งสองเล่มเลยนะคะ เตรียมหนังสือทั้งสองเล่มเดี๋ยววันนี้จะเรียนรู้คำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสัตว์มีทั้งหมด 10 คำนั่นเองนะคะ และมีให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ1แบบฝึกหัดค่ะวันนี้นะคะนักเรียนคะวันนี้นะคะ อย่างที่เราซื้อได้พูดไปต้นคลิปนะคะ ว่ามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของประเทศจีนมาฝากนักเรียนกันด้วยนะคะ มีใครรู้บ้างคะว่าเราซื้อจะพูดวันสำคัญเกี่ยวกับวันอะไรคะ วันตรุษจีนนั่นเองนะคะ มีคน จะรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันตรุษจีนเนี่ยก็จะถึงแล้วนะคะ วันตรุษจีนนะคะที่กำหนดในปีนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นั่นเองนะคะ ถ้าตรงกับในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะนักเรียนค่ะ และใน ปีของคริสตศักราชนะคะ ก็คือปี 2022 นั่นเองนะคะ ปีนี้เป็นปี 2022 แล้วก็จะเป็นปี ขานนั่นเองนะคะ หรือว่าปีเสือนะคะนักเรียนค่ะ ทีนี้ค่ะนักเรียน ในวันตรุษจีนนะคะคำว่าวันตรุษจีนนะคะ จะเป็นคำนี้ค่ะนี้นะคะ เราจะขึ้นตัวอักษรสีแดงให้กับนักเรียนนะคะคำนี้อ่านว่าชุนเจีย ชุนเจียแปลว่าเทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะชุนเจีย เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะชุนเจียเนี่ยแปลว่าเทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะคะ มีใครในที่นี้นะคะ นักเรียนชั้นป.1 นะคะ มีใครมีเชื้อสายจีนบ้างคะ บางคนก็มีเชื้อสายจีนนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้มีเชื้อสายจีนอะไรนะคะ นักเรียนต้องเรียนรู้วันสำคัญต่างๆนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเราก็เรียนภาษาจีนนะคะ นักเรียนคะทีนี้นะคะในวันตรุษจีนนะคะ ที่เราซื้อได้พูดไปก็จะตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ 2565 นะคะ คลิปของเราซื้อจะปล่อยในวันจันทร์ ส่วนวันอังคารก็จะเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ ก็จะเริ่มเดือนใหม่นั่นเองนะคะ ในวันตรุษจีนนะคะ จะเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดเลยนะคะของประเทศจีนนะคะ เพราะว่าชาวจีนเนี่ยถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ค่ะนักเรียนคะตามปฏิทินจันทรคติของจีนนั่นเองนะคะ ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศจีนนะคะ เช่นเดียวกับ วันสงกรานต์นั่นเองนะคะ ที่เป็นวันสงกรานต์ของวันสงกรานต์นะคะ จะเป็นวันปีใหม่ไทยใช่ไหมคะ ส่วนวันตรุษจีนเนี่ยก็จะเป็นวันปีใหม่ของประเทศจีนนั่นเองนะคะ และส่วนวันที่ 1 มกราคมนะคะ ของทุกๆปีที่นักเรียนได้รู้ว่าเป็นวันปีใหม่ใช่ไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นวันปีใหม่สากลนั่นเองนะคะ ก็จะใช้กันทั่วโลกนั่นเองนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะนักเรียนคะทีนี้นะคะ อย่างที่เราจะบอกไปนะคะ ว่าเทศกาลนี้จะเป็นเทศกาลที่สำคัญนั่นเองนะคะ ของชาวจีนนะคะ ทีนี้ค่ะชาวจีนนะคะ ก็เลยให้ความสำคัญนะคะ กับเทศกาลนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ และได้มีการเฉลิมฉลองนะคะ โดยเฉพาะในชุมชนขนาดใหญ่ที่มีเชื้อสายจีนนั่นเองนะคะ ส่วนเราซื้อนะคะไม่ได้มีเชื้อสายจีนนะคะนักเรียนคะ แต่เราซื้อเป็น ครูสอนภาษาจีนเราซื้อก็เลยจะนำความรู้ต่างๆนะคะ มามอบให้กับนักเรียนนั่นเองค่ะนักเรียนคะ นักเรียนคะ และในวันตรุษจีนนะคะ ก็จะมีคำอวยพรนั่นเองนะคะ เราซื้อจะ มีคำอวยพรคำนี้มาฝากนักเรียนกันนะคะคำนี้ค่ะ新正如意新年发财อีกครั้งหนึ่งนะคะ新正如意新年发财แปลว่าขอให้ร่ำรวยและสมปรารถนาทุกประการนั่นเองนะคะ นักเรียนลองฟังเราสู่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ新正如意新年发财นักเรียนลองพูดตามเราซื้อค่ะ新正如意新年发财 ขึ้นค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนค่ะ นักเรียนนะสามารถนำคำอวยพรนะคะ ไปพูดกับผู้ปกครองได้นะคะ เป็นภาษาจีนนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าเรานะคะจะไม่ได้มีเชื้อสายจีนนะคะ แต่เราก็สามารถไปฝึกพูดได้นะคะ เป็นภาษาจีนได้เหมือนกันนะคะนักเรียนค่ะ และคำว่าเทศกาลวันตรุษจีนนะคะ ก็จะออกเสียงว่าชุนเจียนั่นเองนะคะ ชุนเจียแปลว่าเทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนค่ะ และมีอีกหนึ่งคำศัพท์นะคะ ที่นักเรียนควรรู้ไว้นะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ คำนี้นะคะ คือคำว่า หงเปา หงเปาหงเปาในที่นี้ก็คืออังเปานั่นเองนะคะหรือว่าซองแดงนั่นเองนะคะนักเรียนเคยเห็นไหมคะ บางคนเคยเห็นด้วยนะคะในซองแดงนะคะก็จะมีเงิน เอาไว้อยู่ใช่ไหมคะนักเรียนคะและเงินนี้นะคะก็จะเป็นเงินที่นะคะ บุคคลนะคะที่เป็นการให้ของขวัญนั่นเองนะคะโดยให้เป็นเงินนะคะเพราะเป็นวัฒนธรรมของทางประเทศจีนนั่นเองนะคะซองแดงนะคะก็จะบรรจุเงินนะคะไว้ด้านในนะคะนักเรียนคะใน อ่างเปาหรือว่าซองแดงนะคะก็จะเป็นคนที่ให้อ่างเปานะคะก็จะเป็นคนที่มีอายุนะคะแล้วก็ให้อ่างเปากับเด็กหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ทำงานนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะออกเสียงว่าหงเปา หงเปาแปลว่าอ่างเปานั่นเองนะคะนักเรียนคะและนักเรียนค่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าวันตรุษจีนนะคะจะตรงกับวันที่1กุมภาพันธ์2565นั่นเองนะคะและจะมี3วันที่สำคัญด้วยนะคะมีวันที่31มีวันที่30นะคะ30มกราคมนะคะจะเป็นวันจ่ายนั่นเองนะคะวันที่31มกราคมจะเป็นวันจ่ายส่วนวันที่30มกรานะคะจะเป็นวันจ่ายส่วนวันที่31มกรานะคะจะเป็นวันไหว้และวันที่1กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันเที่ยวก็ถือว่าเป็นวันตรุษจีนนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะอันนี้นะคะเราได้เรียนรู้ วันสำคัญทางประเทศจีนกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนของเรากันเลยดีกว่าค่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะเปิดหนังสือแบบเรียนนะคะไปหน้าที่35และหน้าที่36นั่นเองนะคะ35到36นะคะหน้า35ถึง36นะคะมาดูคำศัพท์ในบทนี้กันนะคะเป็นบทใหม่ของเรานั่นเองนะคะนักเรียนเปิดเจอไหมคะ เปิดเจอแล้วนะคะนักเรียนมาดูคำศัพท์คำแรกกันนะคะรูปนี้นะคะในหน้า35ค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนดูไปพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะและเปิดหนังสือไปพร้อมกับเราซื้อด้วยนะคะ หน้าที่35คำที่1ค่ะคำนี้นะคะแปลว่าสุนัขนั่นเองนะคะภาษาจีนนะคะออกเสียงว่า go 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 แปลว่าสุนัขนะคะนักเรียนค่ะ go สุนัขนะคะนักเรียนออกเสียงตามหลอดซื้อค่ะ go เก่งมากค่ะคำต่อไปนะคะคำนี้ค่ะคำนี้แปลว่าแมวค่ะนักเรียนคะออกเสียงว่าแมว แมวแมวแปลว่าแมวนั่นเองนะคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะแมว เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะต่อไปเลยนะคะคำที่3ค่ะคำนี้ค่ะแปลว่านกค่ะนกในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าเหนียว เหนียว เหนียวแปลว่านกนะคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะเหนียว เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะคำที่4แล้วนะคะคำนี้แปลว่าปลานั่นเองนะคะออกเสียงว่าหยู หยู หยูเนี่ยแปลว่าปลานะคะนักเรียนลองออกเสียงคำนี้ตามเราซื้อนะคะหยู เหินห่าวต่อไปค่ะคำที่5นะคะคำที่5นะคะ คำนี้แปลว่าม้าค่ะออกเสียงว่าหมา หมา นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะ หมา เยี่ยมมากค่ะต่อไปนะคะอีกหน้าหนึ่งนะคะนี่คำที่6จะอยู่อีกหน้าหนึ่งหน้าที่36นั่นเองนะคะนักเรียนเปิดไปพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะคำนี้ค่ะแปลว่าช้างนั่นเองนะคะคำว่าช้างออกเสียงว่าต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยงเนี่ยแปลว่าช้างค่ะนักเรียนคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะต้าเสี่ยง เยี่ยมมากค่ะต่อไปค่ะคำที่7แล้วนะคะคำนี้ค่ะแปลว่ากระต่ายค่ะกระต่ายออกเสียงว่าทู่จือ ทู่จือแปลว่ากระต่ายนั่นเองนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะทู่จือ เหินห่าวต่อไปค่ะคำที่8นะคะ นี่เป็นหมีแพนด้านะคะหมีแพนด้าเนี่ยเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนด้วยนะคะนักเรียนนะคะหมีแพนด้าเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนด้วยนะคะ หมีแพนด้านะคะออกเสียงว่าฉงเมา ฉงเมานักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะฉงเมา เหินห่าวต่อไปค่ะคำที่9นะคะคำนี้ค่ะแปลว่าเสือนั่นเองนะคะออกเสียงว่าเล้าหู เล้าหูนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะเล้าหู เหินป้างเล้าหูนะคะแปลว่าเสือนั่นเองนะคะและคำสุดท้ายค่ะคำที่10นะคะแปลว่ากบค่ะนักเรียนคะชิงวา ชิงวาแปลว่ากบนั่นเองนะคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะชิงวา เหินป้างเก่งมากค่ะชิงวาแปลว่ากบนั่นเองนะคะในคำศัพท์วันนี้นะคะมีทั้งหมด10คำนะคะมีคำว่าโกสุนัขมาวแมวเหนี่ยวนก หยีปลาหมาม้า และคำที่6คือต้าเสี่ยงช้างทู่จือกระต่ายฉงเมาหมีแพนด้าล้าหูเสือและคำนี้ค่ะที่อยู่ตรงสไลด์ของนักเรียนนะคะหน้าจอของนักเรียนนะคะคือชิงวาแปลว่ากบนั่นเองนะคะ วันนี้มีคำศัพท์มาฝากนักเรียนทั้งหมด10คำนั่นเองนะคะและเราซื้อจะให้นักเรียนได้ไปฝึกเขียนตัวอักษรจีนและพินอินในแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดนะคะนักเรียนเปิดเลยค่ะอยู่หน้าที่31ค่ะ31 31 31นะคะแบบฝึกหัดที่1ค่ะ นักเรียนเปิดเจอไหมคะ เปิดเจอแล้วนะคะในแบบฝึกหัดนี้นะคะจะให้นักเรียนนะคะได้ฝึกเขียนนะคะเขาจะมีตัวอักษรและตัวอักษรจีนและพินอินนะคะที่เป็นสีเทาๆจางๆนะคะคือให้นักเรียนเขียนทับลงได้เลยนะคะถ้านักเรียนเขียนกับดินสอแล้วไม่ชัดนักเรียนสามารถเขียนทับกับสีได้นะคะเพื่อให้มันมีเส้นที่ชัดมากยิ่งขึ้นได้นะคะเราจึงอนุญาตให้นักเรียนใช้สีในการขีดเขียนได้นะคะ ส่วนรูปด้านล่างนักเรียนสามารถตกแต่งให้สวยงามได้เช่นกันค่ะ ค่ะนักเรียนคะงานของเราซื้อนะคะ จะมีแค่1งานเท่านั้นนะคะ หน้าเดียวค่ะ หน้าที่ 31 นั่นเองค่ะนักเรียนคะ หน้าที่ 31 นะคะ ถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนถ่ายรูปส่งให้เราซื้อด้วยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวเช่นเดิมเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ หรือวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะเป็นวันตรุษจีนแล้วนะคะเราซื้อขอให้นักเรียนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงและตั้งใจเรียนด้วยนะคะหาวหาวเฉยชีด้วยนะคะ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะ นักเรียนคะในวันตรุษจีนนะคะ มีคำหนึ่งค่ะคำนี้ค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะชุนเจียควายเลอชุนเจียควายเลอแปลว่าสุขสันต์วันตรุษจีนนั่นเองนะคะ นักเรียนทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้เราซื้อด้วยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อขอตัวไปก่อนสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็ขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะชุนเจียควายเลอ